สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ผมแชมป์ฟอร์ดนะครับ วันนี้จะพามารีวิวเจ้า Ford Ranger XLT นะครับผม คันนี้จะเป็น สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้นะครับผมราคาค่าตัวนะครับจะอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะครับ XLT นะครับผมจะมีทั้งหมด หก สีนะครับ ราคาจะเท่ากันทุกสีนะครับ จะมีสีดำ สีขาว สีแดง สีน้ำเงิน สีบรอนซ์เงิน และก็สีเทาดำนะครับผม คันนี้นะครับผมแต่งชุดหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับ เดี๋ยวผมพามาชมชุดแต่งใกล้ๆทีละส่วนกันนะครับ ผมว่าคันนี้มีแต่งอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับผมด้านหน้านะครับคันนี้นะครับใส่เป็นชุดกันชนหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับ ชุดกันชนหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับจะมีกระจังหน้านะครับเป็นทรงสี่เหลี่ยมคางหมูขนาดใหญ่นะครับคันนี้นะครับขอบกระจังหน้านะครับ เราทำเป็นสีดำด้านล้วนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ด้านในนะครับผมมีจะมีตะแกรงรังผึ้งนะครับผม เอาไว้กันเศษหินเศษอะไรกระเด็นเข้าไปในเครื่องนะครับ นี่แล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะครับผมคันนี้ใส่เป็นสีขาวนะครับนี่นะครับ ตัวหนังสือฟอนต์ฟอร์ดนะครับผมคันนี้นะครับจะทำเป็นสีดำด้านขอบแดงนะครับผมตัดแดงนี่นะครับ นี่ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของกันชนด้านล่างนะครับ กันชนด้านล่างนะครับคันนี้นะครับจะทำเป็นสีดำด้านล้วนนะครับ นี่นะครับ นี่ปกตินะครับผมที่เห็นกันจะทำเป็นสีดำด้านตัดสีบรอนซ์เงินนะครับ นี่นะครับ ถัดมานะครับ XLT นะครับจะมีไฟตัดหมอกอยู่แล้วนะครับ อันนี้เราก็เอาไฟตัดหมอกเดิมมาใส่ได้เลยนะครับ นี่ ขยับมาด้านบนนะครับผมจะเป็นในส่วนของไฟรูปตัว C นะครับ อันนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับ ตัวด้านข้างตรงนี้นะครับ จะเป็นแผ่นอะคริลิกสีดำนะครับ นี่นะครับ นี่ ถัดมานะครับผมไฟหน้านะครับ อันนี้จะเป็นโคมเดิมของ XLT นะครับ จะเป็นโคมโปรเจคเตอร์อยู่แล้วนะครับผม ด้านในจะเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะครับ นี่ คันนี้เราก็ใส่ ครอบไฟหน้านะครับ สีดำด้านนะครับ ตัวสี Ranger สีแดงนะครับ นี่นะครับ ขยับมาที่ด้านบนนะครับผม อันนี้นะครับ เราก็จะใส่เป็นสกู๊ปทรงฟิตให้กับลูกค้านะครับ ตัวนี้นะครับจะใส่เป็นรูปแรดนะครับทำเป็นสี ดำเงาตัดสีดำด้านนะครับ แล้วก็ตัวแรดนะครับ อันนี้เราทำเป็นสีแดงนะครับ นี่ แล้วก็จะมีติดอะคริลิกคำว่า Ranger ให้กับลูกค้านะครับ ผมสีโครเมียมนะครับ นี่นะครับ ถัดมาด้านข้างนะครับ ซุ้มล้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะครับ แบบมีหมุดนะครับ ซุ้มล้อตัวนี้นะครับ จะมาพร้อมกับชุดหน้า F หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับ ซุ้มล้อสามารถเลือกได้นะครับ จะมีแบบเรียบกับแบบมีหมุดนะครับ นี่นะครับ นี่ ตัวนี้จะเป็นหมุดหลอกนะครับ ไม่ได้เจาะตัวรถนะครับ นี่นะครับ ถัดมานะครับ ผมจะเป็นในส่วนของแม็กยางนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแม็กของ Oasis นะครับผมลาย Marvel นะครับ สีดำขีบแดงนะครับผมนี่ตัวนี้นะครับใส่ยางมัทเลนนะครับผมของ Maxxis Bighorn นะครับเจ็ดหกสี่นะครับนี่นะครับซีรีส์ยางนะครับสองหกห้าเจ็ดห้าสิบหกนะครับนี่คันนี้นะครับยกหน้าสองหลังสองนะครับ ก็จะดูสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ นี่นะครับ โดยรวม นี่นะครับ ถัดมานะครับผมแก้มข้างนะครับ อันนี้จะเป็นสีโครเมียมนะครับ standard จากโรงงานเราก็จะใส่ครอบดำด้านให้กับลูกค้านะครับนี่แล้วก็ในส่วนของกระจกหูช้างนะครับ มือเปิดนะครับ จะเป็นสีดำเงามาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ เราใส่แค่เบ้ารองมือนะครับผมสีดำด้านตัวหนังสือ Ranger สีแดงนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับผม เอ็กซ์ แอล ที จะไม่มีราวหลังคานะครับ เราก็จะติดราวหลังคาสีดำด้านให้กับลูกค้านะครับ นี่นะครับ แล้วก็กันสาดนะครับผมนี่เราติดเป็นของแท้ให้กับลูกค้าเลยนะครับ ฟิล์มนะครับผมฟิล์มเราก็จะติดเป็นฟิล์มเซรามิกให้กับลูกค้าเช่นกันนะครับผมนี่นะครับ ในส่วนของบันไดข้างนะครับ อันนี้จะเป็นบันไดข้างเดิมจากโรงงานนะครับ standard จากโรงงานเลยครับ สติกเกอร์นะครับผมลูกค้าเลือกเป็นลายศาสตร์โคลายนี้นะครับผมนี่นะครับ ก็จะมีคำว่า Ranger นะครับ แล้วก็ตัวหนังสือสีแดงนี้นี่นะครับ ก็จะคือชื่อลูกค้านะครับผมนี่นะครับ ลูกค้าออกแบบมานะครับนี่ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของครอบฝาถังน้ำมันนะครับ เราก็จะใส่สีดำด้านตัวหนังสือ Ranger สีแดงนะครับ นี่นะครับ ถัดมานะครับผมด้านหลังนะครับ อันนี้เราก็จะใส่เป็น roll bar เหล็กของ Outlander นะครับ ตัวนี้จะเป็นทรงหกขาแบบยาวนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะใส่ถาด roll bar ของ Outlander ให้กับลูกค้าเช่นกันนะครับ นี่นะครับ ขายึดสองข้างนะครับ ขายึดถาดนะครับ แล้วก็จะมีตัวยึดอยู่ด้านบนอีกนะครับ นี่ อันนี้นะครับผมก็จะเป็นอะไหล่เดิมนะครับ กระจังหน้าเดิมนะครับ แล้วก็จะมีแถมกระบะ liner ของแท้นะครับ ให้กับลูกค้านะครับผมนี่นะครับ ด้านหลังนะครับ อันนี้เราก็จะใส่เป็นครอบไฟท้ายให้กับลูกค้านะครับ ผมสีดำด้านนะครับ ตัวหนังสือ Ranger สีแดงนะครับ แล้วก็ใส่เบ้าท้ายปลายดาบให้กับลูกค้านะครับนี่ในส่วนของสติกเกอร์นะครับ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ที่ติดมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ กันชนนะครับ ผมก็จะเป็น standard จากโรงงานนะครับ จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้สี่จุดนะครับนี่จะเป็นสีดำนะครับ คันนี้นะครับผมติดกล้องถอยหลังออกจอเดิมด้วยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะติดกล้องถอยแบบฝังโลโก้นะครับ นี่ ถ้า standard จากโรงงานนะครับ จะไม่มีกล้องถอยนะครับ จะเป็นแค่โลโก้ธรรมดานะครับ พอเราติดกล้องฝังโลโก้นะครับ โลโก้มันจะนูนออกมานะครับ นี่นะครับ ตัวกล้องจะอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะครับ ภาพก็จะไปออกที่จอเดิมของ เอ็กซ์ แอล ที นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมที่หลังนะครับ ในส่วนของภายในนะครับผม เอ็กซ์ แอล ที นะครับ ตัว สี่ ประตูนะครับ เดิมๆจะเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ จะเป็นหนังสีดำนะครับผมเดินด้ายสีเทานะครับ ทั้งตัวหนังเบาะนะครับ แล้วก็ตัวแผงข้างประตูนะครับ พวงมาลัยก็เช่นกันนะครับผมนี่นะครับ นี่ พวงมาลัยนะครับ ผมจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ จะมาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันนะครับ นี่นะครับ นี่ แล้วก็หน้าจอนะครับ จะเป็นหน้าจอเดิมนะครับ ขนาด แปด นิ้วนะครับ เป็นจอทัชสกรีนนะครับผม นี่นะครับ กล้องถอยหลังตัวเมื่อกี้นะครับ ที่เราติดเพิ่มนะครับ ก็จะมาออกที่จอแบบนี้นะครับ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยนี่ แล้วก็จะมีแถมพรมกระดุมเข้ารูปให้กับลูกค้านะครับ นี่นะครับ ครับผมเป็นไงกันบ้างครับกับเจ้า เอ็กซ์ แอล ที คันนี้นะครับผมที่แต่งชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับการยกหน้า สอง หลัง สอง นะครับ แล้วก็ใส่ roll bar พร้อมถาดของ Outlander นะครับ ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะครับ ผมสนใจอยากจะแต่งแนวนี้นะครับ หรือว่าอยากจะแต่งแบบไหนนะครับ ส่งแบบหรือว่าตัวอย่างมาให้ผมทางไลน์ได้นะครับ หรือลูกค้าท่านใดนะครับ ผมที่สนใจจะออกรถนะครับ แอดไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามแคมเปญหรือว่าโปรโมชั่นได้นะครับผมแคมเปญหรือว่าโปรโมชั่นจะเปลี่ยนแปลงทุกเดือนนะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ เดี๋ยวนี้ขอจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ